เหงาเป็นโสดทำยังไงดี เฮ็ดจั่งใดดีแม่น คำถามนี้ทุกคนก็สิเป็นหลายอยู่จ้ะ เฮ็ดจั่งใดดี มันโสดแล้วมันเหงาแม่นบ่ล่ะ บางคนโสดไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เพิ่นก็บ่เหงา แต่ว่าบางคนคันว่าเหงามันก็เหงา เหงา เหงาจี๊ดเข้ามาหัวอกหัวใจ อยากมีผัวนอนนำ อยากมีผู้บ่าวแม่นบ่ล่ะ จ๋าก็เป็นสมัยแต่กี้นั่นน่ะ อุ้ย เวลาโสดเด้อย่างไปนำหนทางนี่ หมามันก็บ่เห่า มันได้กลิ่นความโสด มันบ่เห่าดอก เชื่อนี่หมาเห่าหอนนี่ เวิร์ดบ่มี จ๋าก็เลยตัดสินใจ ฉันจะทำยังไงดีวะ มันก็ผ่านมาหลายเดือนหลายปีแล้ว ฉันก็เหงา ฉันก็โสด แม่นบ่ ฉันสิเฮ็ดจั่งใด มันมีผู้คุย มันก็บ่มีผู้ใดถูกใจจักคนน่ะ จ๋าก็เริ่มหันมาไปสมัครเลยค่ะ ไปสมัครฟิตเนส ไปออกกำลังกาย เลิกงานมา เข้ากำลังกาย ออกกำลังกายนะ ใส่เวท เวทหนักๆ แม่นบ่คะ โอ้ย ทั้งก้นทั้งไหล่มันต้องฝั่งละ 20 กิโล ฝั่งละ 20 กิโล ตอนนั้น วูบวูบ บุย เมื่อยปะโท กลับเมือบ้านจ้ะ บ่มีเวลา บ่มีเวลาได้เหงา นอน นอนกรนตูดโตดอยู่พุ้นน่ะ นอนม่วนหลายมันเมื่อย หลังตื่นยามมื้อเช้ามาก็ไปเฮ็ดงาน กลับมาน่ะ กลับมาก็เข้ายิมต่อค่ะ ก็คิดเรื่องอาหารการกิน สมองก็คิดแต่เรื่องนี่แหละ ฉันจะกินหยัง ฉันย้านฉันอ้วน ผู้หญิงเราเนี่ย มีใครบ้างไม่อยากสวย มันก็อยากงามเบิดอะนะ เกิดมาเป็นผู้หญิงมันก็อยากงาม แม่นบ่ล่ะ เออ จ๋าก็คิดแต่เรื่องนั่นแหละ อยากงาม จ๋าก็คิด โอ้ จะกินอีหยังวะ อันนี้ก็ย้าน อันนี้ก็ย้านอ้วน กลายเป็นว่าลืมโฟกัสเรื่องอยากมีผัว อยากมีผู้บ่าวนำเขา บัดนี้มาโฟกัสแต่เรื่องหุ่นเจ้าของ เรื่องดูแลเจ้าของ หลังจากนั้นเช็คเรื่องอาหารการกินแล้วทีนี้ ไปส่องเบิ่งกระจก ไปถ่ายรูปเด้อ ไปถ่ายรูป ป๊าด ก้นก็เริ่มมี เอวก็เริ่มมี ป๊าด ฉันเริ่มหลงเจ้าของแม่เธอ ฉันเริ่มหลงเจ้าของ ฉันเริ่มมักตัวเจ้าของ ฉันเริ่มฮักเจ้าของ ไปเที่ยวไสกับหมู่บัดนี้ ไปเที่ยวไสกับหมู่ก็ม่วนม่วน เพราะว่ามันมีความสุขจากข้างในเด้ มันฮักเจ้าของเด้ ลืมโฟกัสเรื่องที่จะอยากมีผัวนะ เริ่มฮักเจ้าของ หลงเจ้าของ ก็ไปเที่ยวกับหมู่ ว้าย ม่วนปะโท ไปเที่ยวทางไหนก็ม่วนปะโท หลังจากที่เฮามีความสุขเจ้าของ มีความม่วนในตัวเจ้าของแม่นบ่ล่ะ สิ่งดีๆ มันสิตามเข้ามาเองดอกจ้ะ สิ่งดีๆ มันก็ตามเข้ามาเอง หลังจากนั้นผู้บ่าวผู้แพ้ว โว้ย สิอึดบ่ เลือกเลยล่ะ สิคุยกับอันบักใด ประเทศใด โอ้ย เลือกคุยไปเลย เพราะว่าฉันสวย ฉันมั่นใจ ฉันแบบ ฉันสวย ฉันเพอร์เฟกต์ ฉันก็แบบตีแผ่ความสุขของฉันออกไปข้างนอก พอมันตีแผ่ความสุขออกไปข้างนอก สิ่งดีๆ มันก็เข้ามา ผู้บอกผู้บ่าวเขาก็เข้ามาเอง คันเฮาจะไปอันโฟกัสแต่ยามใดสิมีนำเขา อุ้ย เหงา เหงา มันก็เหงาอยู่จั่งซั้นคือกัน คือตามที่จ๋าบอกอะ เหงา อยากมีผัว อยากมีผู้บ่าว โอ้ย ย่างไปหมาก็บ่เห่าบ่หอน เตะปากหมา <laughs> คิดในใจเตะปากหมาซะบ่ มันคือบ่เห่าแท้ มันคิดว่าฉันโสดบ่ มันคือบ่เห่าพุ้นเด้ ลองมึงเด้อ ระหว่างที่เราโสดนี่น่ะ ใช้เวลาให้เจ้าของเต็มที่ มีความสุขเต็มที่ อะไร ระหว่างที่เฮาเป็นโสดนี่ มันต้องมีอีหยังที่คุ้มค่า ฉันจะออกกำลังกาย ฉันจะหุ่นดี ฉันจะกินนี่ ฉันจะดูแลเจ้าของ ระหว่างนี่ล่ะ เป็นเวลาที่ฉันดูแลเจ้าของ เป็นเวลาที่ฉันมีความสุข เป็นเวลาที่ฉันไปไหนมาไหน ฉันก็มีความสุข เพราะว่าบ่ได้มีห่วง แม่นบ่จ๊ะ นี่ล่ะจ้ะ หลังจากนั้นละ จ๋าเฮ็ดตามนี่ล่ะ หลังจากนั้น สิ่งดีมันก็เข้ามา ผู้บอกผู้บ่าวเฮาก็เข้ามา เฮาก็เลือกเลยค่ะ คนใดที่เฮามัก คนใดที่เฮารู้สึกว่าเฮาอยู่แล้วมีความสุข ต้องอยู่แล้วมีความสุขจริงๆ นะ เพราะว่าบั้นปลายชีวิตของเฮา เฮาก็เริ่มเฒ่าแม่นบ่จ๊ะ จ๋าก็อยู่กับไผสักคนหนึ่งเนี่ย จ๋าก็อยากอยู่แล้วสบายใจ จ๋าก็เริ่ม หลังจากนั้นล่ะ ก็เริ่มคบ เริ่มผู้นั้นผู้นี้ ไปดงไปเดทนู่นนี่นั่นล่ะ ก็เลยได้มาเจอพ่อของลูกทุกมื้อนี่แหละจ้ะ ลองเบิ่งเด้อ เราจงมีความสุขให้ตัวเองให้เต็มที่ระหว่างที่เราโสด หาโฟกัสอีหยังก็ได้ โฟกัสที่มันทำให้เราดีขึ้น มันทำให้เราสุขภาพดีขึ้น โฟกัสตรงนั้นซะก่อน โฟกัสที่มันเป็นผลดีของเฮาซะก่อน เพราะว่าระหว่างที่เฮารอผู้ชายมันก็บ่มาจักเทื่อแม่นบ่ล่ะ มันก็บ่มาจักเทื่อ ระหว่างที่เฮารอนั่นล่ะ เฮาก็หาสิ่งดีกับตัวเจ้าของ ถึงเวลามันก็สิมาเองเนาะ ไปแล้ว